1,699,000 ไม่ขายค่ะ เราขายคุณเพียง 1,650,000 ให้ดั้มลงไปอีกนะคะส่วนลดจุกๆเลยค่ะ 249,000 นะคะ สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเจ๊เอ๋จะนำโปรโมชั่นค่ะ เด็ดๆจริงๆ มานำเสนอ ไม่ลดไม่แรงไม่ใช่เจ๊เอ๋ค่ะ ข้างๆนี่เลยนะคะ Mazda CX-8 XDL ค่ะ จากราคาด้านหน้านะคะ จะเห็นเลยค่ะว่าทาง Mazda นะคะจัดโปรโมชั่นรุ่นนี้นะคะ 1,699,000 ค่ะ แต่ Mazda PIJITPHET เราให้ส่วนลดคุณเยอะกว่านั้นค่ะ 1,699,000 ไม่ขายค่ะ เราขายคุณเพียง 1,650,000 ให้ดั้มลงไปอีกนะคะส่วนลดจุกๆเลยค่ะ 249,000 นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่ารอบคันเป็นยังไงทำไมถึงขายดี และโปรโมชั่นดีๆอย่างเงี้ยรถ test หรือเปล่ารถตัวโชว์หรือเปล่าเดี๋ยวเจ๊เอ๋พาไปดูกันเร็วๆเลยดีกว่าค่ะอ่ะตัวนี้นะคะเห็นไหมยังมีตะขออยู่เลยเพิ่งลงจากเทรลเลอร์เลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีขาวมุกค่ะ ตัวนี้จะมีค่าสีอยู่ที่ 10,000 บาทนะคะอ่ะตัวนี้นะคะ ราคาก็อย่างที่บอกค่ะเท่ากันแต่จะมีต่างกันเรื่องค่าสีนะคะ เป็น 7 ที่นั่งนะคะ SUV แท้ๆ7ที่นั่งค่ะ ตอนนี้รอบคันระบบความปลอดภัยค่อนข้างโอเคนะคะ ก็คือว่าไม่ได้เหมือนตัวท็อปนะ ไม่ได้แน่นจนครบเป็นแบบ 10 ระบบนะคะ แต่ก็ให้มาเพียงพออยู่ค่ะ สีด้านข้างๆเนี่ยขายดีนะคะ สีเงินนะคะ Sonic Silver นะคะ สีนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นสีที่ใช้ไปนานๆจะไม่ค่อยเห็นรอยค่ะ เก่ายากและก็จะไม่มีค่าสีด้วยเห็นไหมด้านหน้ายังเห็นอยู่เลยนะคะว่า 1,699,000 ที่ราคาทาง Mazda จัดนะคะ แต่ Mazda PIJITPHET ดั้มลงไปอีกค่ะ อย่างที่บอกเหลือแค่ 1,650,000 เท่านั้นค่ะ แน่นจริงๆ จุกจริง ๆ นะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถ inbox มาสอบถามได้ค่ะ จะเองหารถได้อยู่นะคะ เพราะถ้าหมดล็อตนี้แล้วนะคะ ราคาไม่น่ารักแบบนี้แล้วนะคะ ตอนนี้ส่วนลดดีที่สุดแห่งปีจริงๆค่ะ และสีข้างๆนะคะ คือสีขายดีตลอดกาลนะคะ ทุกโมเดลเลยนะคะ สีเทา Machine Grey นะคะ สีนี้จะมีค่าสีของโมเดล CX-8 อยู่ที่ 15,000 บาทค่ะ ราคาก็เท่ากันค่ะ ต่างกันแค่ค่าสีนะคะ ชอบสีไหนรักสีไหนอย่าช้านะคะ เพราะว่าสีแต่ละสีเนี่ยในสต็อกเนี่ยพร่องไปเยอะค่ะ สีไม่เยอะ สีเหลือไม่เยอะเลยนะคะ ถ้าใครซีเรียสเรื่องสีเนี่ยต้องรีบเลยนะคะ เพราะว่าพลาดโอกาสนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวคุณจะไม่ได้สีที่คุณถูกใจเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันดีกว่าว่าทำไม CX-8 ถึงขึ้นชื่อว่าขายดี และส่วนลดมาอย่างเงี้ยเป็นรถมีอะไรหรือเปล่าทำไมยังไงนะ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะ ตัวนี้เป็นแบบเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ นี่เจ๊เอ๋แจ้งแล้วนะคะ ตัว CX-8 เนี่ยเบาะเขาจะนิ่มนะ จะโอบกระชับเป็น bucket seat แบบนี้นะคะ feeling ในการนั่งเนี่ยจะต่างจาก CX-5 นะคะ CX-5 จะออกสปอร์ตสปอร์ตเบาะจะมีความแบบแน่นหนึบนะคะ แต่ตัว CX-8 จะนิ่มนะคะ จะพรีเมียมกว่านะคะ ถ้ายิ่งผู้ใหญ่นะคะ หรือเด็กนี่ชอบมากนี่ก็ปรับเบาะไฟฟ้าได้นะคะ ปรับความสูงได้อย่างคนตัวเล็กๆเห็นไหมกดขึ้นมาสูงมากนะคะ หรืออย่างคนตัวสูงอย่างเจ๊เอ๋นะคะ นี่เดี๋ยวดูนะกดลงไปค่อนข้างจะได้แบบโอ้โห คนสูงคนตัวใหญ่หรือไซส์ฝรั่งเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะคะ เห็นไหม headroom เหลือเยอะมากเวลากดต่ำลงมานะคะเนี่ยระดับเราก็ประมาณนี้นะคะ ขับสบายค่ะ ขับได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันค่ะ ที่เขาเคลมว่า CX-8 นั่งสบาย 7 ที่นั่งนั่งได้จริงทุกคนนะคะ เป็นยังไงเดี๋ยวไปดูด้านหลังแถวที่ 2 กันค่ะ นี่นะคะเจ๊เข้ามานั่งแถว 2 แล้วตอนนี้เราก็เอาเป็นตัวพนักพิงแขนนะคะ สามารถวางแก้วน้ำนะคะพักแขนได้แล้วก็มีตัวชาร์จนะคะ สามารถชาร์จถึง iPad ได้เลย เพราะว่าตอนนี้เป็น 2.1 แอมป์นะคะ ตัวชาร์จค่อนข้างจะแอมป์สูงเลยนะคะ นี่วางพอวางคุณสามารถตรงนี้ก็ปล่อยสายชาร์จออกมาได้นะคะ ไม่ทับสายชาร์จด้วย หรือจะเก็บขึ้นมาเพื่อจะนั่งเป็น 3 แถวนะ3ที่นั่งก็ได้นะคะสะดวกสบาย อันนี้คือไม่ได้ดันเข้ามานะคะ ปกติ นะแล้วเราสามารถปรับเอนเข้าไปได้อีกนะคะ อันนี้แอร์ผู้โดยสารตอนกลางนะค่อนข้างจะลมแรงมากเลยค่ะ ปรับเองได้นะคะ แล้วก็ผู้โดยสารตอนหลังก็นั่งได้ 3 เช่นกัน เวลา step ในการพนักพิงมาเนี่ยก็ไม่ยากนะคะ ถึงแม้เบาะจะใหญ่ 3 step เองค่ะ 1 นะคะ 2 จริง 2 step เองเนาะ แค่โยกแล้วก็สไลด์ออกมาแค่นี้นะคะ หรือบางคนบอกว่ามีนะลูกค้าจะเอ๋อ่ะใช้งานจริงแค่ 5 คนนะคะ คือพ่อแม่ลูกแค่นี้นะคะ แต่ว่าสัมภาระเยอะนี่ปิดพนักพิงนะคะ ด้านหลังลงมาให้เป็นแฟลตแบบนี้นะคะ วางสัมภาระลูกวางสัมภาระของตัวเองได้เลยนะคะ หรือคุณพ่อที่ไปตีกอล์ฟนะคะถุงกอล์ฟใหญ่ๆวางข้างหลังเนี่ยรู้สึกว่ามันยังเก็บของได้ไม่เยอะก็พับลงมาอย่างนี้ได้ เพราะแถวเนี่ยถ้าเปิด 3 แถวแถวหลังก็วางกอล์ฟได้ถุงกอล์ฟได้นะคะแต่เปิดเต็มก็วางได้เยอะกว่าเดิมเห็นไหมถ้าวันไหนคุณพ่อบ้านแม่บ้านนะคะ หรือครอบครัวอยากไปเที่ยวปิกนิกอยากเดินทางไกลนี่ ไม่ต้องใช้รถหลายคันนะคะ ใช้คันเดียวไปด้วยกันประหยัดน้ำมันก็ CX-8 ตอบโจทย์และราคาตอนนี้ดีมากๆ ไม่ซื้อตอนนี้ไม่รู้จะซื้อตอนไหนแล้วนะคะ ส่วนรถค่ะย้ำอีกครั้งค่ะ Mazda PIJITPHET นะคะ จัดให้ค่ะ 1,650,000 เท่านั้นค่ะ ที่อื่นขายกัน 1,699,000 นะคะ แต่ที่นี่ไม่ได้ขายค่ะ ราคานี้ไม่ได้มีบ่อยๆค่ะ อย่าช้านะคะ ติดต่อสอบถามได้เลยนะคะ เพจกลาง Mazda PIJITPHET ขอนแก่นนะคะ แล้วก็เป็น Official นะคะ หรือจะได้เลขหาพวกเราสี่สาวนะคะ ก็จะมี Mazda Lady ขอนแก่นภาษาไทยทั้งหมด แล้วก็หาเจเอได้เช่นเคยค่ะ 0939162651 นะคะ Line ID JAAEYMEE ค่ะจำให้แม่นนะคะเจขายทุกรุ่นของ Mazda ค่ะ คลิปนี้ต้องไปแล้วนะคะ คลิปหน้าจะมีโปรโมชั่นเด็ดๆยังไงนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้นะคะ ถ้าไม่อยากพลาด บ๊ายบาย และสวัสดีค่ะ โอ้ สบายจริงๆ หลับได้เลยนะเนี่ย
You take me higher, you take me higher, baby. You take me higher, you take me.